ศึกรถหรูในปีนี้ครับเรียกว่าคึกคักอย่างมากครับและศึกในปีนี้นั้นก็เรียกว่าเป็นศึกของซีดานขนาดกลางนั่นเองนะครับปีนี้ BMW ต่อสู้ด้วยรถรุ่นนี้แหละครับ The New Fifth Series นั่นเองครับเปิดตัวขายแล้วครับมี สอง รุ่นย่อยด้วยกันครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับว่ามันมีรุ่นไหนอย่างไรบ้างเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างกับเจ้า The New Fifth Series คันนี้ครับ W Series ห้า ใหม่นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างนะตัวรถนะครับเริ่มจากงานออกแบบใหม่นะครับที่มีการปรับในส่วนของจมูกหน้านะครับ kidney grille ตอนนี้นะครับมีงานออกแบบใหม่ ซึ่ง มีคมสันมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคุณจะสังเกตได้ว่าเดิมทีเนี่ย จมูกเนี่ยนะครับมันไม่ได้ถูกทำเป็นเส้นในฝากระโปรงตอนนี้นะครับถ้าคุณมาดูใกล้ๆเนี่ยเส้นของจมูกหน้าเนี่ยนะครับก็จะถูกทำเป็นส่วนหนึ่งของฝากระโปรงไปแล้วนะครับ กระจังหน้านะครับ kidney grille ตอนนี้นะครับจะเป็น Iconic Glow นะครับหรือว่ามีการเล่นแสงสีนะครับตรงนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามันดูแล้วเท่ดูงามตามากขึ้นนะครับ กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับในส่วนของไฟหน้านะครับตอนนี้นะครับไฟหน้าใหม่เป็น BMW LED เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น ห้าสามศูนย์ อี นั่นเองนะครับซึ่งเป็นรุ่นไฮบริดเสียบปลั๊กนะสำหรับใครที่ใช้งานรถแบบทั้งในเมืองและนอกเมืองนะครับขอแนะนำนะครับให้ใช้รถแบบ พี เอช อี วี นะครับหรือ Plug-in Hybrid นั่นเองครับ ชุดล้อนะครับเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนั่นเองครับลวดลายก็ค่อนข้างดูแล้วทันสมัยมีความสปอร์ตกลมกลืนนะครับเต็มซุ้มมากขึ้นนะครับมาพร้อมกับยาง Pirelli ด้วยนะครับตัวรุ่น P ศูนย์ นะครับถือว่า แน่นอนละรองรับกับเรื่องของความสปอร์ตในการขับขี่แน่นอนครับ ช่องชาร์จของตัว พี เอช อี วี นะครับอยู่ทางฝั่งหน้าตอนซ้ายนะครับเปิดขึ้นมาตรงนี้นะครับคุณจะเห็นนะครับช่องชาร์จแบบ เอ ซี อย่างเดียวนะครับไม่มีช่องชาร์จ ดี ซี ให้คุณเลือกการชาร์จแบบ เอ ซี นะครับแต่คุณไม่ต้องกังวลไปครับเพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับมีขนาดความจุอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับแล้วก็สามารถขับด้วยไฟฟ้าล้วนนะครับได้ หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตรต่อการชาร์จในมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับถ้าคุณมาดูนะครับ The New Fifth Series นะครับหรือ Series ห้า ใหม่เนี่ยครับทรวดทรงของมันเนี่ยนะครับจะมีความแอบคล้ายพี่ชายอย่าง Series เจ็ด อยู่ประมาณหนึ่งนะครับคือเส้นมันจะเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับมีเส้นเอวนะครับแล้วตัวประตูเนี่ยนะครับมันจะเรียบๆนะครับแต่จริงๆมันมีความโค้งนะคันนี้อาจจะเป็นสีดำอาจจะมองยากนิดนึงนะครับแต่จะมันมีความโค้งผสานกับเส้นเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ ประตูนะครับ เปิดได้ค่อนข้างกว้างนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ มีการปรับปรุงในส่วนของชุดไฟท้ายใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะล้อไปกับเส้นสายใหม่นะครับ ที่มีความเป็นเหลี่ยมมากขึ้นครับ ไฟท้ายสวยไหม ผมบอกเลยว่าส่วนตัวผมชอบนะ มันให้ความรู้สึกที่ดูสปอร์ตดีนะครับ แม้ว่าจะแตกต่างจากสิ่งที่เรารู้จักนะครับ แต่ว่าภาพลักษณ์ของมันดูสปอร์ตดูหรูหราในคันเดียวนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ lip spoiler นะครับ ที่ฝากระโปรงท้ายนะครับ รวมถึงชายกันชนเห็นไหม มันก็จะมีการแอบเล่นลักษณะของ diffuser นิดนึงนะครับ ซึ่งก็ดูค่อนข้างลงตัวนะครับ เปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารของเจ้า ซีรีส์ห้า รุ่น ห้าสามศูนย์ อี คันนี้นะครับ ขอปรับที่นั่งแป๊บหนึ่งปึ๊บ เมื่อเข้ามาปุ๊บ คุณจะรู้สึกได้ถึงความหรูหราทันสมัยนะครับ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของ BMW นั่นแหละนะครับ จุดเด่นนะครับ เมื่อเข้ามาปุ๊บ คุณจะพบ BMW Curve Screen แบบนี้นะครับ ซึ่งก็ให้ข้อมูลต่างๆ ที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ตรงหน้าคนขับนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Head Up Display ให้มาด้วยนะครับ ใช้ในยามขับขี่นะครับ พวงมาลัยนะครับ มีการตัดเย็บเปลี่ยนใหม่นิดนึงนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ D shape ก็คือมันแบนตูดเห็นไหมเป็นพวงมาลัย M ด้วยนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของ Paddle Shift นะครับ ด้านฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับ ก็จะมีคำว่า Boost ด้วยนะ เข้าใจว่าอาจจะแบบเอาไว้เพิ่มอัตราเร่งนะครับ อาจจะเป็นการเปลี่ยนเกียร์อะไรแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ถัดจากพวงมาลัยนะครับ ขอมาตรงที่คอนโซลนิดนึง คอนโซลกลางนะครับ เป็นลักษณะของสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับคุณจะสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย BMW เนี่ยเขาปรับคันเกียร์ใหม่นะครับ ไปเป็นคันเกียร์แบบไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็มีการใช้ลูกเล่นแบบคริสตัลนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวเมนูนะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็น command นะครับ หรือตัวคันเกียร์เองนะครับ ซึ่งก็ให้ความรู้สึกเออมันดูมินิมอลขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของที่ชาร์จ wireless นะครับ ให้มาครบเลยสอง สองที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารนะครับ หรือคุณเองนะครับที่เป็นผู้ขับขี่นะครับ ที่ผมชอบนะ ชอบสุดๆเลยก็คือนี่ครับ คุณมาดูครับลวดลายการตกแต่งภายในเป็นคาร์บอน Kevlar แล้ว เฮ้ย มันดูสปอร์ตมากนะ จริง ๆ อันนี้อยากจะบอกเลยนะครับ แล้วนี่ที่คุณเห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยที่เป็นคริสตัลเนี่ยนะครับ ภายในเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ambient light ด้วย เห็นนะ ปรับสีได้ ปรับแสงได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันดูล้ำดีนะ แล้วก็ปุ่มต่างๆ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะปุ่ม touch นะครับ กดเข้าไปนะครับ อย่างนี้เอ๊เห็นนะ อย่างสมมติว่าเราเปิดไฟฉุกเฉินนี่เป็นสีแดงอะไรแบบนี้โอ้ไฮโซ ชอบชอบชอบนะครับ มาที่ตัวเบาะกันบ้างครับ ตัวเบาะนะ ก็จะเป็นเบาะนั่งหนังเจาะรูนั่นเองนะครับ แล้วก็การตกแต่งเนี่ยเขาเป็น two-tone นะครับ โดยสีที่คุณเห็นเนี่ย ส่วนตัวนะบอลเรียกว่าสีโอวัลตินนะครับ สีโอวัลตินก็คือจะเป็นน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ แล้วก็หนังเจาะรูตัวนี้เนี่ยนะครับเท่าที่ผมสัมผัสตอนนี้ให้ความสะดวกสบายมากนะครับ เราอาจจะยังไม่ได้มีเวลากับรถมากนะครับ แต่แค่สัมผัสแค่นี้ก็รู้สึกสบายแล้วนะครับ จุดสำคัญอีกอย่างนะครับ ก็คือ Belt นะครับมีการตัดเย็บ เป็นลวดลายของ M นั่นเองมี สาม แถบก็คือแดงน้ำเงินฟ้านะครับเป็นเอกลักษณ์หรือ เป็นสีไอคอนนะครับของ M Power นะครับ ทางด้านการขับขี่ครับเจ้านี่มาพร้อมกับพลังขับที่เรียกว่ามหาศาลอยู่ประมาณนึงเลยนะครับใต้เรือนร่างของรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะพร้อมระบบมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองครับพละกำลังขับรวมนั้นอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้าครับแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเพียวๆสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าครับซึ่งถือว่ารวมๆแล้ว ห้าสามศูนย์ อี เน้นความเร้าใจและยังประหยัดด้วยครับเพราะว่าตามการเคลมนะ Fuel Consumption คุณดูได้เลยนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแน่นอนแหละมันจะต้องเป็นการขับด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนผสมกับการใช้เครื่องยนต์นั่นเองนะครับราคาของเจ้า BMW ห้าสามศูนย์ อี คันนี้นะครับอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับซึ่งก็บอกเลยว่าด้วยตัวรถใหม่ การตอบสนองที่ดีขึ้นนะครับรวมถึงหน้าตาที่ดูแล้วสปอร์ตปราดเปรียวมากขึ้นน่าจะถูกใจหลายคนครับแต่ว่าถ้าคุณบอกว่า พี เอช อี วี ไม่ใช่คำตอบมันก็ยังมีรุ่นดีเซลนะเดี๋ยวผมพาไปชมพร้อมกันเลยครับเอาละครับจากรุ่น ห้าสามศูนย์ อี ที่เราพาชมไปเมื่อสักครู่นะครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ BMW ห้าสองศูนย์ ดี นะครับรุ่นนี้จะเป็นแพ็กเกจ M Sport Pro นั่นเองครับ คันที่เราพาชมเมื่อกี้นะครับมันเป็นสีดำนะครับคันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับซึ่งก็เราจะเห็นเรื่องของงานตกแต่งเพิ่มเติมนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในเรื่องของตัวจมูก kidney grille เนี่ยนะครับมันจะเป็นจมูกในลักษณะที่มีคมสันมากขึ้นจริงๆเนี่ยเส้นสายแบบนี้เนี่ยนะครับคุณจะดูนะมันจะคล้ายๆกับ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับจะราวๆนั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหน้าตาของซีรีส์ห้าใหม่เนี่ยครับเขาจะเล่นสีดำนะครับในโทนด้านหน้าแบบนี้นะครับให้ภาพลักษณ์ของมันดูสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนะครับชุดล้อจริงๆมันก็เป็นล้อยี่สิบเหมือนกันนะครับแต่ว่าลายคนละลาย เห็นนะลายคนละลายนะครับจริงๆแล้วจุดที่ต่างเลยชัดเจนมากนะครับก็คือหลังคานะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าคันนู้นอ่ะได้หลังคา panoramic glass roof เข้ามานะครับคันนี้จะไม่มีนะครับซึ่งก็ไม่ไม่แปลกอะไรนะครับรวมถึงภายล่างของมันนะครับมันเป็นสีดำนะแต่เมื่อกี้รถมันเป็นสีดำเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้สังเกตว่ามันเป็นสีดำแต่พอมันเป็นสีดำตัดกับสีตัวถังรถคุณรู้สึกว่าไงครับส่วนตัวผมก็ว่าเออมันก็เท่อีกแบบนะบางคนก็บอกว่าฉันไม่ชอบอ่ะฉันรู้สึกว่ามันดูสปอร์ตไปแต่ว่าผมว่าคนที่เป็นสาวก บี เอ็ม หลายๆคนเนี่ยก็ชอบภาพลักษณ์ของความสปอร์ตในเรื่องของภายในครับผมต้องบอกเลยว่าจริงๆรถทั้งสองรุ่นเนี่ยครับ The New Fifth Series เนี่ยเหมือนกันนะครับทุกอย่างเลย Head Up Display ก็มีมาให้ BMW Curve Screen ก็มีมาให้มันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับมันอาจจะมีการแตกต่างอยู่นิดหน่อยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการตัดเย็บตัวเบาะนิดนึงนะครับซึ่งก็เป็นปกติแล้วนะครับแต่ว่าจุดสำคัญของรถทั้งสองรุ่นที่ต่างกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ห้าสามศูนย์ อี คันนู้นนะครับจะเป็นเรื่องของระบบ Plug-in Hybrid นั่นเองครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน นะครับซึ่งในรุ่นใหม่ของ The New Fifth Series นะครับก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี นะครับให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตรและที่สำคัญครับก็อาจจะไม่ได้เขียนตรงนี้นะแต่จริงๆแล้วมันติดตั้งระบบ Mild Hybrid มาให้แล้วเรียบร้อยครับซึ่งก็ทำให้มันประหยัดมากขึ้นนะเพราะอัตราประหยัดของรถคันนี้นะครับอยู่ที่ สิบ แปดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับ ดังนั้นผมบอกเลยทั้งสองรุ่นมีความดีความชอบแตกต่างกัน ผมจะบอกย้ำอย่างนี้ครับสำหรับใครที่มองหารถใช้งานนะครับ ถ้าคุณเดินทางไกลเน้นขับยาวๆ เครื่องยนต์ดีเซลตอบโจทย์ครับ แต่ถ้าคุณใช้งานในเมืองนะครับ เดินทางบ้างเป็นบางเวลานะครับ แล้วก็อยากจะใช้รถที่มันมีความประหยัดอยากได้ feel ของรถยนต์ไฟฟ้าสักหน่อย คันนู้นครับ BMW ห้าสามศูนย์ อี ก็ตอบโจทย์เช่นกันครับ แต่พูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ BMW เขาก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมพร้อมกันเลยครับ BMW ix two ถ้าพูดก็คือมันคือ Compact บี อี วี นั่นเองนะครับ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ Compact และขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับ จุดเด่นของเขาก็คือภาพลักษณ์ที่มันมีความสปอร์ตจ๋าๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับกระจังหน้าที่ปิดทึบนะครับ อาจจะได้เสน่ห์มาจากของพี่ชาย BMW iX สักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวกระจังหน้าก็เป็น Iconic Grille แล้ว แล้วก็เป็นไตคู่แบบใหม่นะครับ ซึ่งก็คือมีเส้นสายที่มีคมสันที่จมูกยาวไปถึงฝากระโปรงนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าสายสปอร์ตทุกคนจะชอบแน่นอนนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับเขาก็จะมีการปรับปรุงนะครับ เป็นลักษณะของไฟลูกศรนะครับ ซึ่งเจ้าไฟลูกศรเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ใหม่ของ BMW SUV หลาย ๆ รุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก นะครับที่เปิดตัวในช่วงล่าสุดออกมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของไฟลูกศรแล้ว กันชนคุณเห็นไหมมันเป็นลักษณะของกันชนที่มีความสปอร์ตนะครับจะแอบคล้ายกับพี่ชายอย่างซีรีส์ห้าสักนิดหนึ่งนะครับคือจะมีการเล่นสีดำทางด้านหน้าเข้ามานะครับซึ่งมันให้ภาพลักษณ์ที่ดูแบบโดดเด่นอะส่วนของทางด้านข้างนะครับมาดูกันนิดนึงนะครับด้านข้างของเจ้า iX two คันนี้นะครับติดตั้งล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วใหญ่เบ้อเร่อนะครับแม้ว่ารถคันนี้จะไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะครับ ชุดยางเป็น Continental Eco Contact ซิก คิว นั่นเองนะซึ่งก็เป็นยางยอดนิยมของรถยนต์ไฟฟ้าหลายๆรุ่นนะครับตรา M มีมาให้นะครับแล้วก็รวมถึงนะ ชุดหลังคานี่ ผมบอกเลยเป็นหลังคาแก้วนะครับเป็นหลังคาแก้วให้มาแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยเขาจะมีความพิเศษนิดนึงก็คือจะมีเส้นช่วงกลางประตู ปกติเราไม่ค่อยเห็น บี เอ็ม ทำแบบนี้นะแต่คันนี้มีนะครับเป็นเส้นที่เป็นคมสันเลยนะครับแล้วก็ช่องชาร์จอยู่ด้านนี้ครับอยู่ทางด้านหลังตอนขวานะครับช่องชาร์จก็จะเป็นแบบ ซี ซี เอส Combo ทู นะครับแล้วก็ เอ ซี Type ทู นะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยนะครับจุดขายสำคัญของ bmw ix two เนี่ยก็คือนี่ครับ มันเป็นลักษณะคูเป้ เอส ยู วี ซึ่งดีไซน์แบบนี้นะครับเราจะคุ้นๆเนาะก็คือเป็นดีไซน์ของ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ หก นะครับเขาเรียกว่า SAV นั่นเองนะครับซึ่งนี่น่าจะเป็น SAV ไฟฟ้าคันแรกเลยนะที่ออกมาครับหลังจาก ไอ เอ็กซ์ สาม นะครับหรือ ไอ เอ็กซ์ เองซึ่งอันนั้นจะเป็นลักษณะของ เอส ยู วี ซะมากกว่านั่นเองครับด้านท้ายรถมาดูกันนิดนึงนะครับด้านท้ายรถก็จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่นะครับไฟท้ายที่มีลักษณะคล้ายๆไฟหน้าก็คือเป็นลักษณะเหมือนเหมือนลูกศรแต่อันนี้มันจะไม่เป็นลูกศรซะทีเดียวมันจะเป็น U U U นะครับแบบนี้นะครับชายกันชนล่างได้ภาพลักษณ์สปอร์ตมาเต็มๆเลยนะครับก็คือนี่ครับมี diffuser มาให้นะครับซึ่งผมชอบนะแล้วขอเปิดท้ายหน่อยนะครับพอคุณเปิดท้ายปุ๊บ นี่มันอยู่นี่ นี่นะครับ วิธีการเปิดเนี่ยแอบคลายมินิถ้าผมจำไม่ผิดนะแอบคลายมินิเลยนะครับแต่ฝาท้ายมันอะค่อนข้างสูงนะอันนี้ก็สำหรับใครที่ใช้งานนะครับก็ขอเตือนว่าระวังสักนิดหนึ่งถ้าคุณไปจอดแล้วเปิดในห้างครับอาจจะกระแทกข้างบนได้นั่นเองครับ ไหนๆก็เปิดขึ้นมาแล้วเรามาดูหน่อยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยเป็น SAV นะครับ SAV คืออะไร SAV คือแบบนี้ครับถ้าคุณมาดูนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระมันจะค่อนข้างยาวมันจะยาวกว่าพวก เอส ยู วี ปกตินะครับถามว่าทำไมคือเขาเอาไว้เก็บของสัมภาระให้มันได้เยอะนะครับซึ่งเจ้า iX2 ก็จะมีชั้นแบ่งมาให้แล้วนะครับเรียบร้อยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามผมนะ พื้นที่สัมภาระแบบนี้นะครับเก็บของได้เยอะแบบนี้น่าจะถูกใจหลายคนแหละเอาละครับมานั่งภายในห้องโดยสารของเจ้า BMW iX กันบ้างนะครับ โอ้ สมชื่อ Compact SAV พอพอเข้ามาปุ๊บคุณจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันมีความเล็กอยู่ประมาณหนึ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับถูกทำให้ดูมีความทันสมัยมากกว่า BMW ที่เรารู้จักทั่วๆไปเลยต้องคิดดิ BMW Curve Screen มีมาให้พวงมาลัย M มีมาให้นะครับแต่พวงมาลัยนะครับค่อนข้างใหญ่มากครับใกล้เคียงกับ เอ็กซ์ หก ที่ผมเพิ่งขับไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ จุดสำคัญก็คืองานออกแบบของมันเนี่ยทันสมัยมากผมไม่เคยเห็น บี เอ็ม ทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับช่องแอร์ ขนาดใหญ่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีนะครับ คอนโซลตรงนี้เป็น wireless charge นะครับเอาวางไว้ได้นะครับช่องวางแก้วน้ำ คอนโซลเป็นแบบกึ่ง dual layers นะครับแล้วก็เป็น floating คือด้านนี้ผมสามารถเอาของมาวางไปได้เลยด้านนี้อาจจะมีเสานิดนึงนะครับแต่ก็ยังสามารถล้วงได้นะครับนั่งจับมือกันได้อะไรได้เหมือนกันหมดเลยนะครับหลังคาเหมือนที่บอกไปเป็น panoramic glass roof นะครับกลับมาตรง island นิดนึงนะครับคันเกียร์คุณจะเห็นได้ว่าก็เป็นลักษณะของ รุ่นที่ทันสมัยแล้วของ BMW นะครับแต่ว่าการใช้งานมันอ่ะคุณดูสิพวงมาลัยคันเกียร์ศอกผม ทุกอย่างมันดูอยู่ใกล้หมดเลยอ่ะคือผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันโอเคนะมันโอเคสำหรับผมอะที่ชอบแบบรถอะไรที่แบบมันดูแบบ ขับแล้วแบบเฟี้ยวฟ้าวหน่อยอะผมชอบนะครับ ในส่วนของตรงหน้าคนขับผมลืมไปอย่างหนึ่ง Head Up Display มีมาแล้วนะครับในส่วนของภายในห้องโดยสารก็ยังมีความบันเทิงจาก Harman Kardon นะครับให้เพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของเบาะนั่งกันบ้างนะครับเบาะนั่งเนี่ยอยากให้ดูนะครับจริงๆอ่ะผมอยากจะบอกว่าเบาะนั่งทรงนี้เนี่ยผมคุ้นๆผมเคยเจอมันนะครับมันเป็นเบาะทรง M นะครับซึ่งมีอยู่ในพวก เอ็ม สาม นะครับ เอ็ม สาม Touring เนี่ยคันที่จอดอยู่ตรงนู้นเนี่ยลักษณะเบาะคล้ายๆกันนะครับแค่ต่างกันว่า คันนั้นมันเป็นเบาะ คาร์บอน Kevlar นะครับคันนี้มันอาจจะเป็นทรงเดียวกันแต่ว่าเป็นแบบปกตินะครับซึ่ง เฮ้ยนี่รถยนต์ไฟฟ้าให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าคุณมาดูนะการตัดเย็บนะครับในส่วนที่สัมผัสเราเนี่ยนะครับตรงเนี้ย มันจะเป็น Alcantara ถึงเห็นไหมด้านบนก็จะเป็น หนังอีกชิ้นอีกแบบนะครับ เออ มันก็เข้าท่านะ ปกติรถยนต์ไฟฟ้าที่ดูสปอร์ตสปอร์ตมีไม่กี่รุ่นหรอกในบ้านเรานะ BMW ทำ iX2 มานี่ค่อนข้างดีเลย ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ชอบชอบ เอาละเข้ามาดูตอนหลังของเจ้า iX2 กันบ้างครับ ผมบอกเลยว่าพอนั่งปุ๊บ รถมันจะ compact ไปไหนครับ ที่ผมบอกว่ามัน compact เนี่ย คือจริงๆอะถามว่าบอลนั่งได้นะ บอลเป็นผู้ชายตัวใหญ่นะครับ แล้วก็พอมานั่งตอนหลังก็ everything is compact นะครับ legroom เนี่ยผมบอกเลยว่าสำหรับผมอะมันไม่เหลือ เพราะว่าเนี่ยคือเบาะที่ผมปรับไว้นะครับ ส่วน shoulder room ก็มีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งก็โอเคแหละ มันก็มีพื้นที่อยู่พอสมควรครับ headroom เหลือเยอะนะครับ อันนี้ดีนะครับ เพราะปกติ SAV เนี่ยเราอาจจะกังวลว่า เอ๊ะ หลังคามันลาดลงแล้วมันจะกระแทกไหมอะไรไหม ไม่นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาย่อเบาะนั่งเนี่ยลงนิดนึง คุณจะสังเกตได้ว่าผมเหมือนนั่งต่ำนิดนึงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอะต้องการให้เรามีพื้นที่เหนือหัวเยอะหน่อยนะครับ ซึ่งพอนั่งต่ำสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ คุณจะรู้สึกว่า ขาเราเชิด เห็นไหมขาเราเชิด คือองศามันไม่ได้แบบดูcomfort อะองศามันดูแบบนั่งเหมือนไม่สบายนะครับ อันนี้ก็ ต้องลองนั่งดูนานๆว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าถามผมเนี่ย ก็คงพอได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรานั่งเนี่ยเราก็อาจจะอ้าขานะครับทำให้มันค่อนข้างสบายนิดนึงนะครับ เรื่องฟังก์ชัน option มีอะไรบ้าง แน่นอนละที่เท้าแขนนะครับ อันนี้อยากจะชื่นชมนะครับ เพราะว่าที่เท้าแขนตรงนี้นะครับ มันออกแบบมาพอดีกับที่เท้าแขนที่ประตูเลยทำให้นั่งได้อย่างสบายนะครับ นอกจากนี้นะครับช่องแอร์ตอนหลังมีมาให้ช่องชาร์จ ยู เอส บี-C มีมาให้นะครับ การตัดเย็บนะครับ ก็เหมือนตอนหน้าก็คือตรงกลางเป็นหนัง Alcantara นะครับช่วยดูดเสื้อผ้าของเรานั่นเองครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ตัดเย็บให้มันเป็นเบาะสปอร์ตแบบนี้นะ ก็คือตัดเย็บเป็นเบาะนั่งธรรมดาทั่วไป รวมๆดี พอได้พอไหวอยู่นะครับ สายสปอร์ตทั้งหลายน่าจะถูกใจเลยแหละนะครับ ในเรื่องสมรรถนะในการขับขี่นะครับของ BMW iX2 คันนี้นะผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเจ้านี่นะ เห็นเปียกๆแบบนี้นะครับ มีพละกำลังขับสูงสุดนะครับอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นิวตันเมตรทีเดียวนะ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยครับอยู่ใน ห้าจุดหก วินะครับ แต่top speed ของมันเนี่ยก็ได้แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่นะครับมีขนาด หกสิบหกจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะครับรองรับการชาร์จ AC สูงสุด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะครับ ส่วน DC นั้นรองรับสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์นะครับระยะทางต่อการชาร์จนะครับ ถ้าเอาตามที่เขาบอกเลยนะ เขาบอกว่า ดับเบิลยู แอล ที พี ได้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ ซึ่งถือว่า ก็เยอะนะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของอัตราระยะทางต่อการชาร์จเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ วิธีการขับขี่อุณหภูมิภายนอกปัจจัยอื่นๆนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราคุยกันตรงๆเลยเนี่ย เอาสัก สี่ร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเนี่ยเจ้าเนี่ยน่าสนใจทีเดียวนะครับ ราคาคุณเห็นแล้วเนาะอยู่ที่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้กับรถ SAV ทรงสปอร์ตแบบนี้ ผมว่าน่าสนใจทีเดียวครับ แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้มีขายในล็อตแรกนะ ประมาณ ห้าสิบ คันเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ไม่รู้จองไปกี่คันละ ใครสนใจมาดูได้ที่ BMW ในงานมอเตอร์โชว์ครับ แต่ว่า มันมีไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะ ผมอยากจะพาเพื่อนๆไปชมครับ กับรถที่หลายคนสามารถเข้าถึงแบรนด์ BMW ได้แน่นอนครับ อยากเริ่มต้นกับ BMW ครับ ผมแนะนำคันนี้เลยครับ เพิ่งปรับราคาใหม่แล้วบอกเลยว่าเร้าใจมากขึ้น BMW สองสองศูนย์ i Grand Coupe M Sport คันนี้นะครับ ราคาคุณเห็นแล้วครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่ง เป็น BMW รุ่นเดียวตอนนี้ที่ต่ำกว่า สอง ล้านบาทนั่นเองครับ สมรรถนะของมันก็ไม่ธรรมดานะ ผมเคยขับเหมือนกันนะครับ เจ้านี่ก็เรียกว่าได้อารมณ์ความรู้สึกสปอร์ตเช่นกันนะครับ ใต้เรือนร่างของมันนั้นนี่เลยครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ BMW Twin Tower นะครับ พลังขับนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าครับ และแรงบิดสูงสุดนั้นอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้านะ แต่ว่า อยากจะบอกว่าขับสนุกมาก ๆ เลย เพราะว่า top speed เจ้านี่เนี่ยสูงถึง สองร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ เฮ้ย แรงอยู่นะ เรียกว่าถนนหมดแล้วคุณยังไปไม่ถึง top speed เลย <laughs> ผมลองแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจมันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับด้วยโปรโมชั่นใหม่ของ BMW เนี่ยทำให้คุณเป็นเจ้าของเจ้ารุ่นนี้ง่ายขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่อยากจะขึ้นมาเล่นรถหรูนะ อย่าลืมมองนะครับ คันนี้เลย BMW สองสองศูนย์ i Grand Coupe M Sport ฝากไว้ด้วยครับ เป็นไงบ้างครับบูธ BMW ในงาน Motor Show ปีนี้ผมบอกเลยว่ามีรถที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น BMW Series ห้า ตัวใหม่นะ ที่เราพาชมไปนะครับ หรือจะเป็นที่ถูกใจผมนะ ก็หวังว่ามีโอกาสขับนะ ก็คือ BMW ix2 นั่นเองครับ แล้วก็รถที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายอย่าง BMW สองสองศูนย์ i Grand Coupe M Sport คันนี้ครับ ภาพรวมผมบอกเลยว่า BMW ปีนี้น่าสนใจไม่แพ้กันครับ ใครอยากเห็นรถ BMW อยากมาถามโปรโมชั่น อยากลองสัมผัส มาได้เลยครับ ที่งานมอเตอร์โชว์ในปีนี้ครับ